ค่าไตเนี่ยมีทั้งหมด ห้า ระยะด้วยกัน อ่า ห้า ระยะด้วยกัน เดี๋ยวลินลองขยับตรงนี้ดู ห้า ระยะนะคะ โอเค คราวนี้เนี่ย ระยะหนึ่ง ระยะสองค่ะ จริงๆแล้วอาจจะ อาจจะดูแลในส่วนของการควบคุมการทานอาหารได้นะคะ แต่ว่าระยะตรงนี้ค่ะ ที่ลินอยากจะให้ดูเลยก็คือ ระยะ สาม เอ และระยะ สาม บี ค่ะ ในแถบสีเหลืองเห็นไหมคะ ในแถบสีเหลืองมีเหลืองอ่อนกับเหลืองเข้มนะคะ อ่า มีเหลืองอ่อนกับเหลืองเข้มเห็นไหมคะ ไตเสื่อมปานกลางระดับหนึ่งนะคะ ไม่เห็นเนาะ ต้องขยับอย่างนี้หน่อย โอเค ค่าไตนะคะจะอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า แล้วก็ สาม บี เนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ ไอ้นี่บังเนาะ สามสิบถึงสี่สิบสี่ นะคะ บัง อ่ะ อันนี้บังใช่ไหมคะ งั้นเราเอาอันเล็กๆแล้วขึ้นไปอย่างนี้ได้ไหมคะ โอเค แถบสีเหลืองนะคะ ดูแถบสีเหลืองกันเนาะ โอเค สาม บี นะคะ อยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบสี่ นะคะ สิ่งที่รินจะให้ดูเนี่ยก็คือในเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะ ตัวเลขนี้ก็คือ จี เอฟ อาร์ นะคะ ในเรื่อง ใน เอ่อ ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขคือ จี เอฟ อาร์ นะคะ ตัวเลขคือ จี เอฟ อาร์ ดังนั้นเนี่ย ส่วนมากนะคะ ค่าไตที่โฟกัสอยู่นะคะ จะอยู่ที่ค่าไตส่วนมากนะคะ ที่มี ที่มักจะ ที่มักจะ ดูแล้วรู้สึกว่าโรคไตยังไกลตัวนะคะ ก็คือ ในแถบสีเหลืองอ่อนนี้ค่ะ สาม เอ นะคะ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า อืม ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าค่าไตคุณอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า นะคะ เขาเรียกว่าเป็นไตระยะ สาม เอ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเหมือนกับเราเนี่ยยังไม่ได้เป็นโรค คือ คือหมายถึงว่าคนที่เป็นส่วนใหญ่จะรู้สึกยังไม่รู้สึกว่าถ้าเราไม่ดูแลมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ เราจะเดินหน้าไปสู่ ไตระยะ สี่และห้าได้ไวขึ้นนะคะ โดยที่ไตระยะสี่และห้า โดยที่ไตระยะสี่และห้าเนี่ยจะเป็น จะเป็นตัวที่ใกล้ ใกล้กับอันนี้แล้วนะ ใกล้กับ ใกล้กับการฟอกไตแล้วนะคะ ใกล้กับการฟอกไตแล้ว อ่า แต่ว่าในแถบสีเหลืองๆเนี่ย สาม เอ สาม บี เนี่ยนะคะ จะบอกว่าเป็น เป็น เป็นค่าไตที่รินเจอบ่อย แล้วก็ยังไม่ เขาเรียกว่ายังไม่ดูแลตัวเองแบบเคร่งครัดนะคะ ยังไม่ดูแลตัวเองแบบเคร่งครัด พอเราไม่ดูแลตัวเองแบบเคร่งครัด ก็จะทำให้เราเนี่ย เดินหน้านะเดินหน้าไปสู่สีดำเนี่ยนะคะสีดำไม่เห็นเนาะสีดำมันจะตกนิดนึง อ่าสีดำก็คือน้อยกว่า สิบห้า นะคะน้อยกว่า สิบห้า อันนี้คือการแบ่งระยะไตนะคะสิ่งที่เจอก็คือ ระยะ สาม เอ สาม บี และระยะ สี่ ค่ะ ต่ำกว่า ห้าสิบเก้า เห็นไหมคะ ห้าสิบเก้า ลงมาจนถึง สามสิบ เนี่ยประมาณ สามสิบ เนี่ยเขาเรียกว่าระยะ สาม บี นะคะ ตรงนี้ค่ะถ้าเกิดว่าอันนี้คือค่าไตนะคะค่าไตถ้าเราไปโรงพยาบาลหรือว่าไปคลินิกหรือไปอะไรก็ตามแล้วเขาบอกมาแค่ระยะ อ่าเขาบอกมาแค่ระยะนะคะอยากจะให้ทุกท่านเองเนี่ยถามกลับนะคะคุณหมอหรือคุณพยาบาลได้เลยนะคะตรงนี้บอกว่าอาทราบไว้เพื่อที่จะเอาไปดูแลตัวเองได้ดีมากขึ้นเนาะเขาไม่ว่านะเขาไม่ว่านะคะ
สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆได้เลยค่ะ